นะดูรถอันนี้น่าจะเป็นสางกันอยู่เลยเลย ท่านนี่โอ้โหมีอันดีเนาะมีสะพานลอยนะคะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูภาพมุมสูงบนสะพานลอยสูงมากเลยนะสะพานลอยที่นี่หนักกระเป๋าก็พอแล้วเหนื่อยน้ำกระเป๋าเนี่ยค่ะตีไม่เหนื่อยอะไรเหนื่อยเป้กระเป๋าเหนื่อยมากโอ้โหขึ้นมาข้างบนนี่ยิ่งสวยนะข้างหลังก็จะเป็นสถานีขนส่งหรือว่าบขสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะใหญ่จริงๆใหญ่มากเดินก็ยังไม่ทั่วเลยนะคะอุ้ยข้างบนนี้น่าจะเป็นทางด่วนนะคะพี่ๆเพื่อนดูนะทางด่วนหรือว่าทางรถไฟไม่ใช่ทางรถไฟทางด่วนน่าจะเป็นทางด่วนนะสุดยอดมากนะคะดูรถอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะคะถ้าน้องตีพูดผิดต้องกราบขออภัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะถนนตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นขาขาไปอย่างเดียวนะตรงนี้โอ้ถนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลนนะตรงนี้อันนั้นมีที่ฝากรถด้วยอันนั้นถนนอันนั้นนะเขาทำอะไรอ่ะโอ้ยถนนแม่เอาไอ้อันนั้นไม่อันเป็นเหตุอีหยังคือมีรถจอดหลายอ่ะมันเป็นโรงงานสิ
ว่าเพิ่นเอารถมาฝากไว้ไหมฝากรถไหมไปเฮ็ดงานจังซี่นะ
เนี่ย
แม่นให้เอามาเขาเอารถมาจอดไว้แล้วก็ดิขี่ไปเฮ็ดงานขี่รถตู้นั่นไปจังซี่นะ
โอ้
คือหม้องฝากรถนะเขาเอารถมาจอดทางด่วนเดียวเขาเขาเอารถเอาหยังมาจอดไว้เจ้าหน้าที่ยังบ่ได้อยู่ใต้นี่นะ
โอ้มีเจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่อันดูแลพร้อมติ
แม่น แม่นตอนนกเฮ็ดงานอยู่ที่นี่เขาก็มาจอดไว้จังซี่นะ
โอ้อันนี้ก็ทางด่วนติ
ทางด่วน
ตัวนี้ก็ทางด่วน
เออตอนนั้นนี่งามเลยอ๋อไปสะพานลอยมันก็มีงามตัว <coughs> ตื่นเต้นบ่เข้ากรุงเทพบ่ฮะเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังผมว่าสะพานลอยตัวฝั่งเที่ยงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ่มันเขียนถนนอีหยังนี่
อันนี้ไปทางนั้น
มันเขียนว่าอีหยังอะ
ดินแดงไปไปดินแดง
ดินแดงถนนพระรามเก้าบางนาดาวคะนองมันบ่
นี่ละ เออ
ข้างล่างเนี่ย
แม่น นี่นี่ถนนคือถนนวิภาวดีรังสิตเห็นป่ะเนาะ
ใช่
นี่แหละถนนวิภาวดีรังสิต
โอ้ข้างล่างที่เขียวๆนั่นสิ
เออ
วิภาวดีรังสิต
นั่น
โอ้ถนนนี้ดิ
แล้วยังรอหุ่นปะ รอผมไปถึงหุ่นปะ ยังน่ะคนคนยังน่ะ
ไปก็ไปจ้ะ
ยังใกล้แล้วนี่เอานี่ ระวังดิยังไม่ต้องพูด
เดี๋ยว
พูดเอาตรงนี้นะ ไป
ฮะ
ยังรับเราเนี่ย พูดไปเลย
ว้าวตัวนี้อ่ะ ยิ่งสางกันอยู่เลย เป็นตาสะอ่อนเนาะถนนบ้านเพิ่น กำแพงเพชรนะคะ ดินแดงพระพระรามเก้าบางนาดาวคะนองนะคะ ทางไปน่าจะเป็นทางไปนะคะเนี่ย มีเครื่องบินด้วยเนี่ยน่าจะไปสนามบินด้วยนะ รถเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาในกรุงเทพ <laughs> โอ้ยอีพ่ออีแม่ถนน <laughs> พี่น้องเอ้ย มึงอะ หลายคัก
หายฟ้า
ฮะ
ไปหายฟ้าไปดูดิ เอามาแดงนะ
แม่นบอก
เอาเอาไปจากนั้นนะ
อ๋อมีถนนแม่มีแต่เส้นใหญ่ๆแม่ คักแน่เนาะเออ
ไกลมากเนาะ ไกลมากเนาะ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง <laughs> คักแน่คักอีหลีหลายคักแม่ถนนน่ะ ว่ะ
นี่ธรรมดาเลยไปกลางเมืองกลางอันนี้
โอ้ บักใหญ่เลยตัวนี้ อันนี้ก็เส้นหนึ่งมันบอกไอ้
ฮะ
อันนั้นก็เป็นอีกเส้นหนึ่งสิ
แม่น
อันนั้นเป็นถนนตั้งระดับซื่อๆสิ
อ่า แม่นนะครับครับ
อ๋อ อันนี้ทางด่วนตัวนั้นตัวนั้นที่เส้น
ครับ
ถนนธรรมดาสิ
ครับมันหลายอย่าง เลยย่างมีอีกว่า
อ๋อ
เอามันอยู่เขายังเดิน
เออ ป้าคักแน่อีหลีพี่น้องทำเบิ่งข้างหลัง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นอุ้ย <laughs> บ้านนอกบ้านนอกเก็บอาการเก็บอาการเดี๋ยวมันจะมาบ้านนอกเนาะบ่เคยพอบ่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตจะป่าครั้งแรกในชีวิตเข้าในกรุงเทพนะคะพี่พี่เพื่อนท่านโอ้ตื่นเต้นมากนะคะเป็นครั้งแรกเลยใหญ่ค่ะถนนก็หลายหลายรถก็หลายหลายข้างล่างก็กี่เส้นเลยข้างล่างก็กว้างข้างบนอีกสลับซับซ้อนกันอยู่ว่ะทางทางอีหลีถนนน่ะจากเส้นใดเป็นเส้นใดมาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะจากกันไปด้วยบรรยากาศข้างหลังนะคะอุ้ยพี่พ่ออีแม่เอ้ยเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยพ้อเกิดมาเพิ่งเคยเห็นใหญ่ค่ะอีหลีเหือก็ออกอุ้ยตื่นเต้นเกิดมาเป็นบุญตาขนาดที่ได้มาเห็นนะคะพี่พี่เพื่อนทุกท่านโอ้โหครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้เข้ามาแบบจังๆแบบนี้นะได้เข้ามาเดินดูเดินชมเดินชมนั่นชมนี่ได้มาเห็นถนนหนทางได้มาเปิดหูเปิดตาหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างแม้กระทั่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรสสถานีขนส่งอ่ะอู้ใหญ่มากนะสามชั้นน่ะแต่ละชั้นนี่โอ้โหมีอันเรียกว่าอะไรมีสถานที่ให้คนนั่งพักรอบางคนมารอตั้งแต่อ่าตีสามตีสี่นะคนก็นอนผู้นอนก็มีผู้เล่นนั่งเล่นก็มีอย่างเงี้ยอู้มีแบบอาหารมีที่ขายน้ำขายอาหารห้องน้ำฟรีสถานที่จอดรถกว้างขวางสถานที่จอดรถนี่บรรยากาศนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดมีเป็นที่เป็นการสถานที่รองรับแบบเต็มรูปแบบอะน้องตีไม่เคยเห็นที่ไหนเลยแบบใหญ่มากๆอะโดยเฉพาะตรงที่อ่าที่เดินน่ะเดินยังไม่ทั่วเลยนะบอกได้เลยว่าเดินไม่ทั่วไม่ทั่วเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ครั้งแรกที่มาตีเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจุดไหนเป็นจุดไหนนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขออภัยนะคะเพราะว่าน้องตีมาที่นี่ครั้งแรกน้องตีก็เลยไม่รู้ว่าถนนเส้นไหนเป็นไหนเป็นเส้นไหนนะคะการศึกษาข้อมูลก็อ่าแฟนก็มาแบบกระทันหันพาตีว่าไปไปเที่ยวพอดีวันหยุดมาวันหยุดอ่าวันแรงงานเนี่ยแฟนหยุดพอดีสองวันนะคะวันนี้เที่ยวกรุงเทพสองวันหนึ่งคืนนะคะเที่ยวกรุงเทพนั่งรถทัวร์มาก็อู้สะดวกสบายนะรถทัวร์สองชั้นใหญ่โตแล้วก็ข้างในนี่หรูหรามากๆเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโอ้ได้ก็ได้ผัว
ไปย่างไปเล่นกันปะหรือเขาย่างงูกันก็ได้ปะหรือรถสายสามนั่นปะ
ส่วนที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นทางขึ้นรถนะคะรถอ่ารถแท็กซี่หรือเปล่าเนาะรถรถที่เพิ่นขึ้นไปรับเอาผู้โดยสารแล้วไปส่งผู้โดยสารข้างบนนะคะ เมื่อกี้เห็นรถแท็กซี่วิ่งขึ้นไป ก็อ่าในคลิปก่อนนะคะในคลิปก่อนบางทีว่าสถานที่ฝากรถเนาะสถานที่ฝากรถเอ่อที่จอดรถอยู่ที่หมอชิตข้างล่างนะคะ ว่าเป็นว่าเพิ่นจอดฟรีไม่ได้จอดฟรีนะคะเพิ่นอ่าเพิ่นมีการเก็บเงินนะคะมีการเก็บเงินมีก็คือฝากเสียเงินนะคะ มีคลิปก่อนน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยในข้อมูลนะคะ ก็ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะอู้บอกได้เลยว่าถนนที่กรุงเทพบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆก็น้องตีออกมาจากบกสก็มาเห็นเลยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นั่งรถทัวร์มาก็ไม่ได้ดูนะคะเพราะว่าหลับมาตลอดทางเลยนะคะ หลับมาตั้งแต่แบบ ออกจากชัยภูมิจนถึงหมอชิตนะคะ แวะกินข้าวแวะกินข้าวก่อนแล้วก็ออกมาหมอชิตแวะกินข้าวอยู่ที่ปากซ่องนะคะแวะกินข้าวอันนี้น่าจะเป็นทางด่วนนะคะข้างในนี้จะเป็นทางด่วนนะ ตรงนี้ มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเขียนมีป้ายบอกอยู่นะคะว่าห้ามรถอะไรเข้าบ้าง
ดีเนาะมีฮอดบ่อนจอดรถเนาะ เป็นทาง
ถนนอยู่นี่ค่ะรถอันนี้เป็นเรียกว่ารถเมล์นะคะจะมีรถเมล์ต่างหากรถทัวร์ต่างหากนะคะรถเมล์แต่อยู่บ้านตีนี่ถ้าพูดถึงรถทัวร์ก็เขาเรียกรถเมล์กันหมดนะคะทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อ่ามันจะเป็นรถแท็กซี่นะคะจะมีจะเป็นคิวหรือเปล่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคิวหรือเปล่าเนาะรถแท็กซี่เนาะรถอ่ารถเป็น อ่าเรียกว่ารถขนส่งเหมือนกันนะคะ ขนส่งผู้โดยสารเหมือนกันนะมารับผู้โดยสารนะ จอดเรียนเป็นแถวอยู่ตรงหน้าเลยนะคะฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะคะ ใช้เวลาสองวันให้คุ้มค่านะคะพอดี แฟนพามาเที่ยวที่กรุงเทพนะคะว่าตั้งใจว่าจะไปที่วัดพระแก้วนะคะไปไหว้ ขอให้มาได้มากรุงเทพขอให้ได้ไป อ่าชมกับตานะคะด้วยความสวยความงามความอลังการนะคะเพราะว่าอยู่ที่วัดพระแก้วสวยงามมากๆแล้วก็
ทางขึ้นทางด่วนเดียว แต่ไอ้ที่พาเมียย่างไปใส่ ว่า
ฮะ
ไอ้พาเมียย่างไปใส่
เอามาแล้วตรงนี้นะ ไปดูแล้ว.
ทางด่วน